การสัมภาษณ์คอเดเลีย ในเย็นวันเดียวกันเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์คอเดเลียลาเฟล็ก ซึ่งให้ข้อมูลที่แตกต่างจากคำบอกเล่าของพ่อของเธออย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ของคุณกับไบรเป็นยังไง ดีค่ะไม่มีการทำร้ายใดๆจริงๆ แล้วพ่อของคุณละเขาคิดยังไงกับไบร พ่อไม่ค่อยชอบไบรตั้งแต่เดือนมิถุนายนพ่อรู้เรื่องอดีตของไบรว่า เขาเคยถูกทำร้ายตอนเด็กพ่อแม่ของเขาไม่ดี พ่อของไบรติดยา และแม่ของเขาก็ทำร้ายร่างกายเขารวมถึงพ่อเลี้ยงด้วย ไบรเล่าให้ฉันฟังทุกอย่าง แต่พ่อกลับใช้เรื่องนี้มาดูถูกเขาบอกว่าเธอรู้จักเขาดีจริงๆเหรอ แล้วเรื่องโทรศัพท์ของไบรล่ะ ฉันเพิ่งรู้เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วว่า พ่อมีโทรศัพท์ของไบร และทิ้งมันลงถังขยะฉันโกรธมากถึงขั้นตะโกนใส่หน้าเขา และบอกว่าฉันจะไม่กลับไปอยู่บ้านเขาอีก พ่อของคุณเล่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่ไบรหายตัวไป ตอนแรกพ่อบอกว่าเป็นตำรวจที่จับตัวไบรไป พ่อบอกว่าเกิดขึ้นราว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันพุธ แต่พวกเขาออกไปจากบ้านแค่สองชั่วโมง พ่อบอกว่าใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีที่หน่วยเก็บของแต่ระยะเวลามันไม่ตรงกัน คุณส่งข้อความถึงไบรเมื่อไหร่ ฉันส่งข้อความตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถามว่า เขาจะกลับมารับฉันไหม แต่ไม่มีคำตอบฉันโทรหาเขาและพ่อ แต่ทั้งคู่ไม่รับสาย คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกฉันคิดว่าไบรถูกจับที่สถานีตำรวจ แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วอาจจะเป็นมาเฟียหรืออะไรก็ได้ที่พาตัวเขาไปไบรไม่ใช่คนที่จะหนีไป โดยไม่บอกฉันเขาทิ้งกระเป๋าตังค์ที่มีเงินกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ไว้ในรถ และทิ้งสุนัขของเขาด้วยเขาจะไม่ทิ้งฉันไปแบบนั้น มีอะไรที่น่าสงสัยไหม พ่อพูดสองครั้งเรื่องให้ฉันอยู่บ้านเพื่ออาบน้ำแล้ว เขาจะไปขนของกับไบรฉันไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น แต่ตอนนี้มันดูน่าสงสัย การค้นหาในป่า จากช่องว่างสองชั่วโมงในไทม์ไลน์ของไมเคิล และการที่เขายอมรับว่าทิ้งโทรศัพท์ของไบรเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยในคำบอกเล่าของเขาพวกเขาเริ่มตรวจสอบพื้นที่รอบเมืองมาฟิลคำนวณระยะทางที่ไมเคิลอาจเดินทางได้ในช่วงเวลาที่หายไป ในป่านอกเมืองเจ้าหน้าที่พบพื้นที่น่าสงสัยมีกิ่งไม้หัก และใบไม้สดถูกวางทับบนพื้นทรายที่ดูเหมือนถูกขุดมาก่อนเจ้าหน้าที่จากหน่วย บี ซี Crime Scene มาถึง และเริ่มขุดค้นพวกเขาพบร่างของไบรโบรเกลวัย ยี่สิบสาม ปีถูกฝังลึกลงไปหลายฟุต ผลชันสูตรจาก Ramsey County Medical Examiner ระบุว่าไบรเสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนที่ศีรษะจากระยะไกล และถูกตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนา คำตัดสินและผลที่ตามมา จากการรวบรวมหลักฐานความขัดแย้งในไทม์ไลน์และคำให้การของคอเดเลียเจ้าหน้าที่จับกุมไมเคิลลาเฟล็กในข้อหาฆาตกรรม โดยเจตนาระดับสองในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาในเดือนมีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก คณะลูกขุนใหญ่ ตั้งข้อหาเขาในข้อหาฆาตกรรม โดยเจตนาระดับหนึ่งซึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิต หลังจากการพิจารณาคดีเกือบสองสัปดาห์คณะลูกขุนมีมติเป็นเอกฉันท์ตัดสินว่า ไมเคิลมีความผิดในข้อหาฆาตกรรม โดยเจตนาระดับหนึ่งเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวนอกจากนี้เขายังถูกสั่งให้จ่ายค่าชดเชย และค่าธรรมเนียมศาลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สำหรับคลิปพิเศษและเนื้อหาเบื้องหลังเข้าร่วมกับเราที่ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานนายอำเภอโครวิงเคาน์ตี้ ได้รับรายงานเกี่ยวกับชายที่หายตัวไปในเมืองมาฟิลรัฐมินนิโซตา โทรศัพท์ถึงสำนักงานนายอำเภอ สวัสดีค่ะดิฉันเคยติดต่อมาถามเรื่องการตามหาคน และยังไม่พบข้อมูลอะไรเลย ดิฉันอยากยื่นรายงานคนหาย รายงานนี้มาจากคอเดเลียลาเฟล็กวัย สิบเก้า ปี ซึ่งบอกกับเจ้าหน้าที่ว่านายไบรโบรเกลแฟนหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีของเธอหายตัวไปเมื่อสองวันก่อนหลังจากออกไปกับพ่อของเธอ เพื่อขนของออกจากรถพ่วงคู่รักคู่นี้เพิ่งย้ายมาจากรัฐวอชิงตัน และพักอยู่ที่บ้านของไมเคิลลาเฟล็กพ่อของคอเดเลียวัย สี่สิบห้า ปี เจ้าหน้าที่ติดต่อไมเคิลในวันเดียวกันที่หน่วยเก็บของในมาฟิล ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นสถานที่สุดท้ายที่เขาอยู่กับไบร การสนับสนุนของมอร์แกนแอน มอร์แกน หากคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสการบาดเจ็บของคุณอาจมีมูลค่าหลายล้าน แต่คุณอาจไม่รู้จนกว่าคุณจะต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมที่แท้จริงบริษัทประกันหลายแห่งเสนอเงินชดเชยที่ต่ำกว่าที่คุณสมควรได้รับแต่มอร์แกนแอนมอร์แกนไม่ยอมรับการจ่ายเงินที่ต่ำเกินไปพวกเขาต่อสู้ เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับสิ่งที่สมควรได้จริงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคำตัดสิน มูลค่า สิบสอง ล้านดอลลาร์ในฟลอริดาคือ สามสิบสี่ เท่าของข้อเสนอสูงสุดจากบริษัทประกัน และคดีมูลค่า ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ในฟิลาเดลเฟียจ่ายมากกว่า สี่สิบ เท่าทีมงานของมอร์แกนแอน มอร์แกน พร้อมช่วยเหลือด้วยทนายความกว่า หนึ่งพัน คนที่ทำงานในทั้ง ห้าสิบ รัฐคุณสามารถตรวจสอบคดีของคุณได้ทันทีจากโทรศัพท์ในเวลาเพียงไม่กี่นาที และค่าธรรมเนียมของพวกเขาฟรีหากคุณไม่ชนะคดีหากคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสคดีของคุณอาจมีมูลค่าหลายล้านคุณอยู่ห่างเพียงไม่กี่คลิกจากการเปลี่ยนแปลงชีวิต และได้รับความยุติธรรมที่คุณสมควรได้รับ เยี่ยมชม for the people dot com slash midwestcrime ในลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code จากกล้องโทรศัพท์ของคุณ การสัมภาษณ์ไมเคิล งั้นเล่าใหม่ตั้งแต่ต้นว่าเกิดอะไรขึ้น เรามาที่นี่ขนของออกจากรถพ่วง ใช่พวกเขาไปแอริโซนาก่อนผมไม่รู้ที่ไหนแน่ชัดในแอริโซนาใต้แล้วจากนั้นพวกเขาก็ไปวอชิงตันอีกครั้งคอเดเลียบอกว่า เป็นเมืองเล็กๆใกล้สโปแคนนั่นคือทั้งหมดที่ผมรู้ พวกเขากลับมาเมื่อวันพุธใช่ไหม ใช่ราวๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ผมกำลังซักผ้าอยู่คอเดเลียถามว่า อยู่กับผมได้ไหมในขณะที่ไบรไปพักที่อื่นผมบอกว่าทำไมพวกเขาเข้ากันไม่ได้เหรอผมไม่ค่อยชอบไบรเท่าไหร่ทำไมถึงไม่ชอบเขาฤดูใบที่ผ่านมาตอนที่เขามาอยู่กับเราในเดือนมีนาคมมีการทำร้ายด้วยวาจาต่อคอเดเลียเยอะมากมีครั้งหนึ่งที่เธอมีรอยช้ำใหญ่บนหน้าเธอบอกว่าเกิดจากการเล่นมวยปล้ำแต่ลูกสาวอีกคนของผมบอกว่ามันอาจจะมากกว่านั้นผมเคยบอกเขาว่าถ้าผมเห็นรอยช้ำบนตัวเธออีกผมจะไม่แค่พูดเฉยๆแล้วตอนที่คุณกับไบรมาที่หน่วยเก็บของเกิดอะไรขึ้นเราขนของออกจากรถพ่วงใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีอาจจะเพราะไบรดูของอยู่ว่าจะเก็บอะไรไว้หรือทิ้งอะไรมีตะกร้าใส่ของใช้ส่วนตัวสองใบเขาบอกให้ทิ้งไว้ในรถพ่วงแล้วก็มีถังขยะสีดำว่างๆแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเราออกจากที่นี่ขับรถออกมาได้นิดหน่อยแล้วมีรถที่มีไฟฉุกเฉินมาจอดขวางหน้ารถสีเทาเข้มดูเหมือนรถตำรวจผมไม่แน่ใจยี่ห้อแต่มีไฟด้านหน้าพวกเขาจับไรใส่รถคันนั้นแล้วขับไปส่วนผมถูกปล่อยตัวหลังจากนั้นคุณรู้จักรถคันนั้นไหมผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่ดูเหมือนรถ เอส ยู วี ผมขับ Ford Escape สีขาวส่วนไบรถูกพาไปในรถสีเทาผมเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เล็กๆในรถแต่ไม่มีกรงกั้นแล้วโทรศัพท์ของไบรล่ะมันอยู่ในรถของผมผมกลัวว่ามันจะถูกติดตามผมเลยทิ้งมันลงถังขยะที่ปั๊มน้ำมันฮอลิเดย์ในเมืองเบรนเนิร์ดผมกลัวว่ามันจะนำอันตรายมาสู่คอเดเลียคุณทิ้งโทรศัพท์เมื่อไหร่คืนนี้หลังจากที่เขาถูกพาตัวไปผมกลัวจริงๆผมบอกคอเดเลียว่าให้บอกผมถ้าเธอจะไปไหนผมกลัวว่าใครบางคนจะตามหาเธอ